ค่อย
จะ6 โมงแล้วอ่ะไปลูก
เออเมื่อกี้ทางด่วนแรกเนาะ
ทำไม อย่าไอ้สัส
มีคนให้ทิปพนักงาน
เอาคนรวยไอ้เหี้ยเศรษฐีเขาทำกัน
ไอ้เนี่ยเราก็บอกมันก็ถามว่าอะไรนะถามว่าค่าทางด่วนเท่าไหร่25 บาท ก็เลยให้ไป30
หนูไม่บอกอ่ะก็หนู
ยื่นให้พนักงานเสร็จปุ๊บ แล้วปิดกระจกแล้วไปขับออกมาเลยแล้วพนักงานก็ได้ยินเสียงตามหลังนิดนึงว่าอ้าวคือมึงไม่เอาตังค์ทอนเหรอ ว้าวจะถึงแล้
จะถึงแล้ว
ว
ขึ้นใช่ไหม ซ้ายไปไหนวะเดี๋ยว
นี่วะ เดี๋ยว
ซ้ายไปเขื่อนเราขึ้นข้างบน
อ๋อเราต้องขึ้นโอเค
ขยันขึ้นซะด้วย เราขึ้นอย่างนี้
โอ้ยน้ำตกอยู่ข้างล่าง
เอาเหรอ
อ้าว
ตกเอราวัณแล้วนี่ขึ้นไปไหนอ่ะ
เออนั่นดิ
เดี๋ยวค่อยไปหาทางบนลง
จ้ะ
ใช่ปะ
น่าจะใช่
ไม่ต้องห่วงกล้อง <laughs> ห่วงนี่ก่อนไอ้เหี้ยกูเสียว ถูกด้านในทางเข้า
นี่ไงเจอทางเข้า
ระวังเมื่อกี้เธอลงไปฉาย
เท่าไหร่คะ
มากี่คนจ๊ะ
สองคนค่ะ
สแกนจ่ายได้ไหม
เงินสดได้ไหมคะ
คือเงินสดได้ไหมนะจ๊ะ
จ่ายเงินสดค่ะ
กี่คนจ๊ะ
สองคนค่ะ
150ค่ะ
นี่ไงตรงนี้ไงที่เขาบอกว่าจะมีคนขอตัว
เราต้องเข้าตรงไหนจอดนี่เหรอ
ไม่รู้
ไปดูก่อน
เข้าไปก่อนก็ได้
อ่ะเข้านู่นเหรอคืออะไรอ่ะ
อ๋อนี่ไงเข้าตรงนี้จอดนี่
ที่ทำการลานจอดรถ
อ๋อไม่ใช่ที่ทำการเหรอ
เดี๋ยวรองเท้าก่อน แป๊บนึง
ทีละอย่างอะตอน
รองเท้ามันอยู่ด้านหลังใช่ไหม
ใช่ข้างหลัง
หนูเอาปะ
เอาดิ
โอ้โห คู่ไหนดีวะ เธอคู่ขาวพี่อยู่ไหนอ่ะ
พี่ไม่ดับเครื่องก่อนเหรอ
พี่จะใส่คู่นี้ นี่น้องๆแท็บเล็ตมาใส่กระเป๋ากลางมา เนาะ
อืม
แท็บเล็ต
อืม
ที่ขวดน้ำด้วย แต่สีฟัน หนูเอาขวดน้ำมาดิ มันน่าเดินอยู่นะอย่างเงี้ย นะ ใช่แหละเดินนี่แหละ เชื่อใจพี่มากับลุงแล้ว แต่ลุงไม่ค่อยคุยวันนั้นเดินกับลุง กด
ลุงไหน
Google Map ไง เห็นลุงเขาเดินถืออย่างนี้เลยเงี้ยทางนี้แหละทางนี้จำได้ เนี่ยจำต้นไม้ต้นนี้ได้ขนาดยังแบบ ไม่ต้องเดินเยอะเหงื่อกูยังขนาดนี้ เดินเยอะเหงื่อกูจะขนาดไหน
โอ้ผีเสื้อ
เฮ้ยนี่มัน อุลตร้าแมน
เอ้ยนี่7 ชั้นมีอะไรบ้าง
อะไร ไปดูดิ
เราจะถึงชั้น7ป่ะ
โอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้า เกิบกู เกิบกู
แล้วสองข้างเลย
เอ้า แล้วเดินกลับได้ไหม
เอาจริงดิ
เดินกลับไปเปลี่ยนรองเท้า
เอาจริงใช่ปะ
ถึงที่เดิมแล้ว <laughs> เพิ่งถึงที่เดิม นี่รองเท้าเปลี่ยนแล้วด้วย รอบนี้ไปหลุดประมาณชั้น5แล้วเดินลงมาใหม่
ไม่ไหวนะ
มันเปิดในแอปได้นี่หว่าเปิดไอ้นับ9อ่ะเอาไหม ลองปะ แอปโทรศัพท์อ่ะหรือเปล่าวะ
ทันเหรอ
มันมีอันหนึ่งที่มันใช้ได้ดีๆอ่ะ ที่ไหนโหลดแป๊บเดียว ดูสภาพ นี่ยังไม่เริ่มนับนะ เริ่มนับกูเป็นลมตายดูทรงแล้ว คือตรงนี้ชั้นนี่คือเริ่มขึ้นชั้น 2
เลเวล 2 20เอ้ย 40
นี่เราสตาร์ทแล้วใช่ไหม
ใช่นี่กำลังขึ้นชั้น2
เปลี่ยนใจ อ่ะกลับไอ้เหี้ย49พอแล้วเดินอะไรเยอะแยะ นี่คือชั้น2
อืม
เดินขึ้นมาแป๊บเดียว เราลองเดินไล่ไปเรื่อยปะ
ได้
ลองเดินไล่แบบเนี้ย ตามแบบทีละชั้นอะ
เออ
ไม่รู้ว่าชั้นหนึ่งมันนับยังไงแผนผัง
เห็นบันไดแล้วกลัว
ไม่ เราชั้น3ไปแล้วใช่ปะ
ชั้น4
ต่อไปคือชั้น4 5 6 7มันเป็นเหมือนขึ้นแล้วก็แยกถอยกลับมาขึ้นแยก
ใช่ใช่
แต่เอ็นตัวข้างหน้านะเดี๋ยวล้ม
ดูแล้ว
ปวดหลังแทนมาเถอะ <laughs> มันเอ็นจนปวดหลัง ที่จริงเราเปลี่ยนใจทันนะเว้ย ฮะ เรายังเปลี่ยนใจลงตอนนี้ทันนะ
เอาน้ำมาหน่อย น้ำ
อยู่ในหลัง ไอ้เหี้ยตอนจะมาก็แบบอุ้ย เราจะมาทำคลิปเที่ยวกันเชื่อดิสนุกแน่เลยเธอ
ตอนเนี้ย
กลับ
สงสัยจะขึ้นไม่ถึงชั้น7จริง
เขามีแบบกระเช้าลอยวะ
ๆไม่มี
หรือล่มก็ได้กูโดดลง
<laughs> ไม่มี ไม่มี
จริงๆชีวิตเราต้องสู้ไปเถอะ สู้ไม่ได้ก็หนีดิ รอยเหี้ยอะไร สู้แล้วนะ
โอ้ยปกติหนูเป็นคนไม่เอาเหงื่อออกเยอะด้วยแต่ดูวันนี้ดิเหงื่อแบบเต็มหน้าเต็มตัวไปหมดแล้วตอนเนี้ย
ก็คือปกติกูก็เยอะอยู่แล้วอะ นั่งเฉยๆเหงื่อยังโซกเลย มาเดินนี่แบบ
ได้ซึ้งจริง
น้ำตกอะเหนื่อยยิ่งกว่าน้ำตก จะบอกว่า
ๆว่า
ถ้าเดินตรงนี้เสร็จอะ ไปนั่งพักหาอะไรกินตอนเที่ยง
อืม
แล้วเราก็ค่อยวนรถกลับ
ไปที่รีสอร์ท
บ้าน
<laughs> ใจเย็นนะ
โอ้ เด็กอ้วนด้านหลัง เท่ เจ๊
Die beste Erfahrung.
โอ้ยสดชื่น ขาลงคงไม่ถ่าย ขาลงขอมุ่ง
มุ่งลงอย่างเดียวเลย
ขาลงขอมุ่งลงเลยแล้วก็
เจอกันที่รถเลยปะ
กินข้าว
ไหวไหม
พักทุกจุดแล้วบอกไม่หยุดเลย ไปแล้วคันเร่งกูมาแล้วเถอะ
ใจเย็นใจเย็น
ขาลงน่าจะง่ายกว่าปะ
น่าจะเร็วกว่า
หรือว่าถ้าเราไม่ขึ้นมามันจะง่ายกว่าปะ ใช่ไหม
ก็อาจ
เราไม่ขึ้นมามันง่ายกว่าปะ มาปุ๊บถ่ายเช็คอินแล้วเราก็
กลับ
กินข้าวตรงนั้นแล้วก็กลับ แล้วก็บอกถึงแล้ว เลเวล5สวยจัด
เสียวขามาก
เคยคนแพ้ถ่ายรูปไป ดู ชั้นอะไรวะชั้น6ปะ พักก่อนไหม ก็ชีวิตกูมาทำอะไรเนี่ยอยู่บ้านเฉยๆกูก็ได้นะ นั่งเล่นเกมบอลชิลกว่าเยอะ ชั้นไหนแล้ววะ
ไม่รู้ ทำไมชีวิตเราต้องการธรรมะขนาดนั้นด้วยวะ
ตัวเล็ก
จับกิ่งไม้ไว้ นั่งชั้น6ก่อนไหมล่ะ โอ้ยชื่อรองเท้าหลุดพอดี เฮ้ย
นั่งได้เหรอ
ได้ดิ ว้า น้ำตก น้ำตกชั้นที่6
ขึ้นทางนี้ได้เหรอ ดูดิเนี่ย
หรอ มันจะชันไปนะ
ไม่หมายถึงมันขึ้นได้เหรอ
ไม่นั่ง อันนี้มันมาแค่ชมวิวตรงนี้เฉยๆแล้วก็นู่นชั้น7
ไป
ชั้น7โอ้ ถึงแล้ว โอ้ my god ชั้น7
โอ้
หลักฐานว่าเราถึง โอ้ย โคตรดี โอ้ my god เป็นไง
เหนื่อย
คุณคือผู้พิชิต
พี่อะไร ที่โรงพยาบาลตอนนี้ หมอ หมอ
ไหวเปล่า
หมอครับ นู่นไหม ไปส้มตำแซ่บอะ
เอาดิส้มตำยำแซ่บปะ
ลูกค้าสองที่จ้า
มีน้ำอะไรบ้างคะ
ที่
มีโค้ก
อ๋อ ถ้างั้นเอาโค้กขวดหนึ่งค่ะ
หก ขวดใหญ่ก็ได้
เอาขวดใหญ่
ครับแล้วก็น้ำแข็งสองไก่มีครึ่งตัวใช่ไหมครับ
นี่ไง
อ่ะ ไก่ปิ้ง เอาครึ่งตัวนะ
อืม
เอาไก่ย่างครึ่งตัวนะคะ
ครับผม
เอาหมูมะนาวจานหนึ่งค่ะโอเค
เอาตำซั่วหนึ่งครับแล้วก็น้ำตกคอหมูย่างหนึ่งครับ จอดเครื่องร้อนเลย อิ่มมาก โหหน้ากูดูสดชื่นขึ้นเยอะเลย สวัสดีครับ
ขอบัตรประชาชนด้วยค่ะ อยู่ด้านนี้นะคะ ห้องที่2จะเที่ยวรถจอดที่นี่ได้เลยค่ะ
อ๋อน่าจะมีออกไปตลาดตรงนี้นิดนึง
ตลาดคำม่วง4 กิโลพี่
แบบนี่ไง
อย่างนี้ก็ไม่ติดนะก็โอเคอยู่นะ
อ้าว
อุ้ย เขาบอกว่ารองเท้าตอนกลางคืนเอาไว้ข้างนอกไว้ข้างใน หรือว่าเราจัดหมาได้ไหมเราแดกหมาไหม
ใจเย็นๆนะ
เทง เราซัดหมาเลยเปล่าคืนนี้อ๋อแต่นี่มันนั่งนี่ได้ด้วย
มันต้องเสียบเอาคีย์การ์ดเสียบ
เฮ้ยเรานั่งด้านหน้าได้ กลับมาเราก็มานั่งด้านหน้า
แอร์มันเปิดยังอ่ะ
เหมือนนี้
เหมือนมันยังไม่เปิดเลยไม่มันต้องเสียบอันนี้
ก็เสียบก่อนแล้วก็เปิดฟรี นี่เปิดแล้ว20เลยวะหนาวตายปะเนี่ย
เปิดไว้นั่นแหละร้อนตอนนี้ร้อน
ยังจ้าคนอ้วน ไป ต้องปลดล็อกก่อนนะ
เออหนูล็อกเป็นคนล็อกไว้
ไป
เดี๋ยวนะเก็บของแป๊บ
เราจอดโอเคป่ะวะหรือว่าต้องเข้าลึกกว่านี้ ขอดูก่อน ตัวเองเปิดระวังรถคนอื่นด้วยเนี่ยเดินดูตามทางไปเลยเธอ นี่เลยหนึ่ง
เล็งไปแล้วเออ
เล็งเป้าแล้ว นี่ด้วยสอง เฮ้ยของกินเยอะ เยอะมาก
ออนบอกหนูผิดหรือวะมันบอกว่าร้านมันอยู่ทางขวา เออก็อยู่ขวานี่หว่า
ทำไม
<laughs> ถามกูผิด
นี่มันก็ไอ้นี่อยู่นะโอเคอยู่นะ ดูแค่ว่าเราจะเอาอะไร
ได้ไหมคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม่สวัสดีครับ จะเอาอะไรเลือก
อะไรบ้างเอากี่ไม้
จานสั่งจานเพิ่มไหม
กี่ไม้แล้ววะไม่ได้นับด้วย
อยู่ข้าวเหรอเพื่อน ไปไม่ถึง
ได้ไหม
แต่แป๊บนึงนะ
เราไปเดินดูนู่นไหม
ได้
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว
เอองั้นเดินเล่นก่อนนะเดี๋ยวมานะ
เอาไหมเอากล่องหนึ่ง กล่องเท่าไหร่
อันนี้กล่องเท่าไหร่คะ
กล่อง50ชิ้นละ10เหลือร้อนนะมัน
กล่องละ10 50เอาไหม
กล่องละ10
อืมไอ้กล่องละ50
กล่อง50กล่องเดียวพอ อันนี้คืออะไรอ่ะเกี๊ยวเด้ง โอ้ยแต่เราซื้อนั่นแล้วดิ
เอา4 ชิ้นเนาะ
ไฟกับไฟ ดูดิ
ฮะ
ไป
เหมือนไปชด
ยังไง ยังไง
ไม่ยอมเลย แม่ค้าคนสวยโบกมือหน่อยค่ะ ฝากร้านหน่อยอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
อะไรนะ
อยู่ตรงไหนร้านอยู่ตรงไหน
วันศุกร์เสาร์อยู่ถนนคนเดินท่าเรือ
อ่ะ
แล้วก็อาทิตย์ถึงพฤหัสอยู่หน้าเทศบาลท่าเรือ 4:30 ถึง สามทุ่มครึ่ง ทุกวัน
ขายอะไรนะขายอะไรนะ
หม่าล่ารสดำครับ
โอเค
ไหนอะ
เนี่ยตรงสาม
อร่อยบอกได้นะแต่ถ้าไม่อร่อยนี่ไม่ต้องทักมา
<laughs>
อยู่ดีๆมันหายไปแสดงว่าไม่อร่อยละ
ออนไปแล้วนะ
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ได้ค่ะเอ้ยไปเลยค่ะ
เธอดูรถด้วยนะ ขึ้นมา หนูบอกรถยังไงคุณหนูวะ
ก็ไม่มองไม่เห็น เดี๋ยวนี่คืออะไรไม่กลัวกล้องตกหรอ
ข้างหน้ารถไม่มีแล้วเนาะ แต่ด้านหลังของพี่เอง ด้านหลังอะไรพี่ ถือได้
แน่นะ
นั่งตรงนี้เลยก็ได้นะ มืดแล้ว แอบกินดิรออะไรอ่ะ ในวัน แอบกิน อร่อย เออเนี่ยไฟแล้ว เออ
ฮะ
ดี
ดีใช่ปะ
ดีเลย
ก็คือเอาทั้งน้ำมะนาวน้ำเปล่าแล้วก็โซจูขี้แตกแน่คืนนี้
เอาของมาเคลียร์ดิทีละอย่าง อันนี้อะไรนะ อะไรไข่ไข่อะ
ปลาไข่
ตอนแรกพี่นึกว่าเป็นกุ้ง
ปลาไข่
นี่ อุ้ยดิ้นดิ้นดิ้นเฮีย ไม่ตาย นี่แล้วก็น้ำจิ้ม เกี๊ยว นิดเดียว
เออ
ที่จริงเห็นมันมีเกี๊ยวเด้งอะน่ากินมากเลย
อ้าวแล้วมันไม่ออกอ่ะ
แต่เราซื้อนี่แล้วไง
อ่า
ขอลองเคี้ยวก่อน
หม่าล่าไม่จำเป็นต้องทาแต่มันไปเลย
เฮ้ย ดี กรอบ
อืม
นี่ลองอันนี้ แล้วมันเป็นจิ้มบ๊วยเธอชอบแน่เลย
มันต้องหลบกล้องเห็นดูไหมตรงนั้นไม่เห็นนะ
ไม่เป็นไร
แอลกอฮอล์ไม่
มันไม่เหมือนที่เราเคยกินเลย
เป็นไง
มันเผ็ดตอนสัมผัสแต่มันไม่ใช่แบบ หรือว่ายังกินไม่เยอะไม่รู้อะ เราเคยที่กินมันจะแบบพืบแล้วชา
แล้วมันดีไหม
ดี นี่มีน้ำด้วย เกรงใจหรือเปล่า
อืม เออว่ะ
มันไม่เหมือนที่บอกแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่เออจริงไม่เหมือน
มันไม่เหมือนที่เราเคยกินเว้ย
เดี๋ยวเพื่อนหาว่าอวยไม่ได้อวยนะกูพูดจริงๆว่ามันคือแบบว่า
ก็คืออย่างเยอะ
เออ ไม่ได้อวยนะแต่รู้สึกจริงๆว่ามันไม่เหมือนหมาล่าที่อื่นจริงๆมันรู้สึกแบบ มันไม่เหมือนอ่ะมันบอกไม่ถูกอ่ะมันแต่มันโคตรอร่อยอ่ะ
สวยจัง นั่นแหละเมาแล้วอีกคนไปเอาหก
ชิ้นสุดท้าย
พี่แน่นแล้ว
เอาเข้าไปเอาเข้าไปไว้ในห้องก็ได้
ให้พี่เหรอ ไม่ มันไม่ใช่สุดท้ายมันไม้สุดท้าย งั้นพี่รูดปื๊ดเลยนะ
โอ้ยทีเด็ดขออันสุดท้าย
มีเสียงไหม เดี๋ยวพี่เปิดตัว อู้เย็น ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ย
ไม่
ดูทีวีแล้วก็นอน แต่ตาหนูแดงแล้วนะ กินแค่นี้ เผ็ดอ่ะ
มันเผ็ด
เจอกันพรุ่งนี้เช้า เอาพ่อมา ฮึบมานี่ มานี่อึบ ชืดไหม อุ้ยแมวอ้วนเอ้ยเลี้ยงดูลูกชายเรา
โอ้ย
คันเร่งเริ่มมาแล้ว